สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีอัปเดตสั้นๆ สำหรับเพื่อนๆ ที่ใช้โปรแกรม Line บนคอมพิวเตอร์ ทั้ง Windows และ Mac OS ครับ เพราะตอนนี้เราสามารถแสดงผลแบบโหมดมืด หรือ Dark Mode ได้ง่ายๆแล้วครับ เพียงเพื่อนๆ อัปเดตโปรแกรม Line เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด จากนั้นในหน้าจอของโปรแกรม Line คลิกไอคอนจุดสามจุดด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา คลิกตั้งค่า ในหัวข้อตั้งค่าเบื้องต้น ให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วยกเลิก checkbox ปรับตามการตั้งค่าระบบ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกโหมดมืด เพื่อแสดงผลแบบสบายตา ใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืนแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมไปอัปเดตแล้วไปใช้งานกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ